อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไง
เฮ้ยถ่ายแล้วเหรอ
ถ้าถ่ายแล้วต้องอะไรลามูลามู
คุณเขาถ่ายแล้วแค
มามา
สวัสดีค่ะ
เอาแล้วผมเข้ารายการ
มึงออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาไงก็ต้อนรับเด็กทั่วประเทศนะคะเข้าสู่รายการ A Bit Eng A little bit of English เล่นแล้วกับภาษาอังกฤษไม่กี่ต่อวันที่ทำให้เด็กชาติ
ฉลาดขึ้นอ่ะ อันนี้ต่อไปนะคะก็เราเชิญกับ อะไรเชิญเข้ามา
คิดถึงอ่ะ
ครับผมคิดถึงเหมือนกันนะ
โอเคค่ะสบายดี
Yes, as for today, yes, good.
Good, good for today. Okay, you, you look like um, a bird.
Yeah, bird <laughs> and a red bird.
And a red, a really angry bird.
Yeah.
Okay, so have you been practicing your English?
Yes.
Very good. Okay, I think you are ready today. วันนี้เรามีประเด็นทางภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมาฝากเคกันมาลอง test ภาษาอังกฤษดูหน่อยอันนี้บนเสื้อพี่คือ
เอ่อ school โรงเรียนเหรอบนเสื้อ
เฮ้ย
บนเสื้อก็ school
คืออะไรอ่ะ
เอากระโหลก
เอา skull
เอาสเกล
เออ
ช่วยสกู
เออ
ประมาณว่าถ้าเพื่อนกันก็สเกลของกูเออสกูไง
เออ สกูของเขา
แท้แท้ผ่าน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 เอามาแล้วสเกลเหรอฮะ
ไม่ skull skull
S K W เอ้ย S K U W L
skull ใช่ S K U L L skull
สเกลทำไม
skull
ทำไมบูเขียนเหมือนบูล็อกมันอ่านว่าบู
ก็เพราะมันอ่านว่า blue
บูเลดบูอย่างเงี้ย
เออไม่เอางี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆคือเวลาเราไปเรียนภาษาอังกฤษอะบางทีเราไม่ต้องเครียดมากคือถ้าได้ยินอะไรอะก็พูดให้เหมือนเขาเคยมีคำถามนึงที่เด็กถามพี่ว่าทำไม T O อ่านว่า to แล้ว G O ไม่อ่านว่ากูคะ
T O
เออใช่เข้าใจป่ะก็ถ้ามึงอยากอ่านว่ากูเชิญค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ก็เรื่องของ
กู
เออ
อ่ะโอเคนะวันนี้ประเด็นที่เอามาฝากกันก็คือเป็นเรื่องราวของคำทับศัพท์ค่ะ
ทับศัพท์
เธอไม่ล่าเริงเลยเหรอฉันรู้สึกเปิดใหญ่มากเมื่อกี้เอาใหม่คำทับศัพท์ค่ะ
เมื่อกี้
มึงยังไม่ล่าเลย
ครับ
Your teacher is here today.
หืม
Your English teacher is here, not me, you know.
อ๋อโอเค โอเค Yes, not not you.
Adam is here, okay?
โอเค โอ เค
He will take care of you, and tubtim is here as well. Alright, ต้อนรับเลย Adam กับทับทิมค่ะ
Oh yeah, the full team.
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Ah,
Welcome back. Oh my God, Kate, I haven't seen you for age.
it's been a while. Yeah.
No, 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 I hate you.
มึงคุยกับ
โอ้ยโอเค
เขาอุตส่าห์ทักมึงดีๆอ่ะโอเคตอนนี้เรากลับมาแล้วนะก็
ใจเย็นๆนะครับ
ไม่
We are a family.
Yes, we are family.
Yeah, we are family.
Tree.
Adam family.
<laughs> We are the Addams family, yes.
นี่ไง Adam family
Yeah.
<laughs>
ประเด็นที่เอามาฝากกันคือคำทับศัพท์ Adam, please
อดัมใส่แว่น
โอเค
explain.
นี่ครับ
Yes, explain. What what are we gonna do today, Adam? Explain.
เดี๋ยวคำทับศัพท์นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ loan words เพราะว่าคำว่า loan ก็คือยืมนะครับ loan หรือกู้
Loan
Loan
ก็ได้กู้นะกู้เงินนะฮะก็
loan กู้ยืม
loan
คือ loan words เราเอามายืมนะครับ
loan word.
ยืม ถ้า loan loan the money
นี่ ครับ loan money. Can will you
ไม่ loan ก็คือเงินกู้ได้เลย loan
อ๋อ
Hey,
อ๋อ
will you loan me some money, please?
เอ่อ
Do you have some money? Can I borrow some money?
no, I don't have some money.
แหม
พูด
แหมพูดแหมพอต้องเอาตัวรอดนี่พูดได้เลยนะ
โอ
พอคุยประเด็นทับศัพท์ให้นิดนึงแล้วกันว่าทำไมต้องคุยนะ เพราะว่าทับศัพท์เนี่ยเราเราใช้มันจนชิน
อืม
อ่ะให้เคกับทับทิมนึกก่อน
ครับ
เช่นเซนทัน
เช่น
คอมพิวเตอร์
เนี่ย
อะไรวะ
วัคซีน
ทีวีทีวี
วิตามิน
วิตามิน
วิตามิน magazine
ทีวี
แฮมเบอร์เกอร์
magazine
magazine มีอะไรอีก cotton bud ค่ะ
ครับ
เชิ้ตเชิ้ต
เชิ้ตค่ะ
เอ่อ
แม็กค่ะ
ยีนครับ
แบตเตอเลียนค่ะแบตเตอเลียน
เออแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ cam cam webcam
อ่า
เว็บ เว็บแคม
อ่ะคราวนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า we use them all the time จนเราชินไปว่ามันกลายเป็นคำภาษาไทย ซึ่งพอเราจะไปคุยกับฝรั่งแล้ว มันอาจจะทำให้เกิด yes
It might confuse foreigners. ใช่ครับ
However, you have to understand that สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ไทยแลนด์ที่เดียวนะฮะ ทุกคนทำนะ
In English, we use a lot of French words, a lot of German words, a lot of even the word gung ho is a Chinese word ที่แปลว่าแบบสุดขั้วคือ
อือหือ
he's so gung ho.
ถูก เข้าใจมาก
Gung ho เป็นคำ
กองโฮ
กังเฮอ
นะ
กัง โฮ
gung ho เนี่ย gung ho.
คื อจะบอกว่ามันไม่ได้แค่ประเทศเราเท่านั้น วันนี้เรามีคำทับศัพท์มาฝากกันมากมาย ซึ่งคำเหล่านี้นะคะวันนี้
ค่ะ
tubtim and kk will use them correctly จะใช้มันให้ถูกต้องถ้าต้องคุยภาษาอังกฤษจ้า Begin Adam, come on.
โอเค กัปตันอเมริกานะครับพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า
ครับ Caption
โอ้ ชัดเวอร์นะครับ
แคปชั่น
Captain
Caption
นึกว่าแคป
ไม่ใช่ capture
<laughs> capture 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 that's capture capture นะครับ
capture
คือถ่ายรูปนะครับ แต่อันนี้ก็คือ
Captain.
Captain Captain โอเค Captain
Captain. Captain.
America
คำที่สองลูกกอล์ฟให้ค่ะ My turn อัลบั้ม
อัลบั้มนะฮะ
album
Eleven
คือรู้สึกว่าสำเนียงไทยมัน happy มากๆ
album
อัลบั้ม เค เค พร้อมนะคะ Your turn.
ครับ
One, two, three, go. Album.
Album
No, album.
Album
สองพยางค์ album
แค่สองเลย al กับบัมเลย album.
อัลบั้ม
album album
album นะ
อ๋ออัลบั้มเลย
Perfect. Album.
อ๋อ
อัลบั้ม
ไม่ต้องตะโกน Don't shout.
อัลบั้ม
Perfect. Okay, album.
อัลบั้ม
album
album
อัลบั้ม
Okay, better.
และและและเอา
See?
โอเค
ละบั้มมันมาจากไหนไอ้ละละเอารูปมาให้หน่อยอยู่ใน
ไม่รู้เขา
อัลบั้ม
อัลบั้มนั้นน่ะ
เออ
อัลบั้ม
เอาคำนี้
Album.
ครับ
คริสต์มาสนะฮะคริสต์มาส
อู้ตายแล้ว
คริสต์มาส
Christmas.
อ๋อชัดนะฮะ Christmas
ได้ไหม
ไอ้ Christmas
Christmas
คริสต์มาส
ไม่มีตัวทีนี่นะ Christmas
ไม่มีคริสต์มาส
ใช่ไม่มีแล้ว
Christmas นี่จะร้องเพลงให้ฟัง
ไปเลย โอเค มาห้าสี่สามสอง
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอเค มีคำว่าสมมตินะครับ เงินสกุลดอลลาร์ พูดยังไงครับ
ฉันรู้ I know it
ดอลลาร์
นะออกเสียงว่า
dollars
D O L L E R สะกด
ดอลลาร์
A R แต่ออกเป็น E
Dollar
อ่ะพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามทั่วประเทศค่ะ
R dollar
dollars
Dollar
dollar
dollars
dollars dollars hey can I borrow can I borrow five dollars please
อ้าวก็มี
dollars dollars
dollar dollars I I I not understand
<laughs> เนี่ย
เพราะเรื่องของเงินนี่ไม่ได้เลย
รู้สึกมารู้สึกมา
ของเงินอีกแล้วนะ
ต้องเอาตัวรอดอีกที่พูดได้เลยนะ
เออ
Oh I don't understand no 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 อ่ะโอเคมีอะไรอีกมามามาโย
กิโลเมตรนะฮะ
โอ้
มู
ย
กิโลเมตร
กิโล
กิโลเมตร
กิโลเมตร
เนี่ย
Almost almost that was close ใกล้เคียงมากนะใกล้เคียงมากๆ
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ ใกล้ใกล้
อ่าอ่า
นะครับถ้าเป็นตัว K K แบบคอควายนะครับ K ดังนั้น kilometer หรือว่า kilometer
อ๋อ
I say kilometer.
นะมัน
Kilometer
kilometer หรือ kilometer หรือแบบออกเป็น
kilometer kilometer
T แบบ kilometer ใช่ kilometer
อ่ะ
kilometers
I have questions เยอะมากเลย
โอเค
อ่ะลองดูนะคะ แบตเตอเลียนคืออะไรอาจารย์
อ่าก็คือ
แบตเตอเลียน
เอาไว้ถ่ายถ่าย
<laughs> จริงๆน่าจะมาจากคำว่า battalion นะฮะที่แปลว่าแบบเป็นกลุ่มทหารประมาณนี้นะครับ
แบต เตอเลียน
เห็นไหม
กองทัพนะฮะใช่
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
แล้วทหารก็มาตัดผมนะครับสั้นๆนะฮะก็เลยเรียกอ่าแบตเตอเลียนนะฮะแบตเตอเลียนนะฮะ
มันกลายเป็นแบตเตอเลียนไงซึ่งไอ้เครื่องนั้นมันไม่ได้เป็นแบตเตอเลียนนะ เครื่องนั้นน่ะ
นะฮะ
That thing isn't called แบตเตอเลียนไม่ใช่เหรอ
เราเรียกว่า hair clippers hair clippers yes
เฮ
อ้าวเหรอเพิ่งรู้
hair clippers
เฮลิคอปเตอร์
ใช่คลิปนะฮะที่แปลว่า
hair hair clippers
อ่า
ตัดนั่นแหละคลิป or ตัด
อ่าอ่าคลิป
เห็นไหมนี่เราเข้าใจมาตลอดว่านั่นคือแบต
เล็บนะ
แบตเตอเลียน
ตาเลียน
มีแบตเตอรี่ก็ต้องมีแบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่
มีถ่าน
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ถูก
แบตเตอรี่เด้อ
battery battery หรือ
เอ
battery
อ อ่ะฟังค่ะ
battery battery
ฟังฝั่งอเมริกันค่ะ
My phone is out of batteries ซึ่งสังเกตนะครับอดัมเติม I E S นะครับ เพราะว่านึกถึงขีดนะครับที่เป็นขีดขีดนะครับ มีหลายขีดนะครับ แต่ว่าก็พูด I'm my phone is out of battery ไม่เติม s ก็ได้เป็น
อ๋อ
ในขณะที่ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษก็ you could say like my phone is out of battery
ได้
battery battery
ก็คล้ายๆกัน
battery battery battery
battery or batteries
battery ได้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 หรือแบบแบตเตอรี่ก็ได้อ่ะขอถามค่ะอดัมคะลูกก็มีคำถามลูกก็มีคำถาม
แบตเตอรี่
ไม่มีใครสนใจกูเลยครับ
อะไรคะทำอะไรคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ I have a question
เชิญครับโอเค ask
Mac เราไม่เรียกว่า Mac นะ
แม็กปืนอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ้าวแล้วเรียกว่าอะไรคะ
นึกว่าที่เย็บกระดาษไม่ใช่เหรอ
ที่เย็บกระดาษ
ใช่ที่เย็บกระดาษอ่ะ
แล้วคนไทยเรียกแม็ก
แม็กไง
เราเรียกแม็กแต่ฝรั่งเรียก
กระดาษ อ๋อ stapler a stapler
เห็นไหม
stapler
Stapler
S T A P L E R
Stapler
อ่ะ K ออกเสียงพร้อมกันค่ะ
stapler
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 วันมาทาง stapler
Stapler Stapler
Stapler
ต่อไปนี้ไปเมืองนอกถ้าบอกว่า uh, do you have a
Macrodot? Hey, excuse me, do you sell Macrodot? เติม S
แม็กกระดาษ
ไม่ได้ต้องเป็น do you have a stapler
Stapler for my guns
มี อะไรนะเย็บอะไร
อันนั้น
<laughs> For my guns.
นะ
guns
Guns.
อ๋อ
อันนั้นแม็กปืน
อ่าใช่แม็ก
อ่าแม็ก
อ่
ปืนไง want to shoot
ปืน
า
a one to the bullet
เออ
<laughs> นี่ครับวอลเลย์บอล
โอ้
อ่
วอลเลย์
โอเค
า
ย
เอาเอาเอาประโยคนะครับ
อันนี้อันนี้ผมผมเคยครับเคยเจอ
let's let's do a sentence เดี๋ยวอันนี้คือล่ามนะครับล่ามสองคนนะครับฝรั่งจะคุยกับคนไทยนะครับ
อาล่าม
Yes.
ครับ
ค่ะ
ผมชอบเล่นวอลเลย์บอลมากๆนะครับ
วอลเลย์บอล
บอกเขาบอกเขา
Okay.
He likes to play volleyball
Oh
อ่ะ
very much.
yeah.
โอเคเกือบเกือบ yeah yeah yeah
Yes, very good.
เออได้ได้
โอเคโอเคโแล้วก็เติม s ด้วย he likes ฮะโอ้โหจำหลักการได้นะครับ
อ่า like
No, seriously,
เก่งเก่ง
<laughs>
his English has improved a lot.
เย
That's awesome.
้
Awesome แปลว่าเท่
awesome
เท่ใช่
awesome
เออซึ่งอันนี้โอ
ยอดเยี่ยมนะครับ
ยอดเยี่ยม
เคแล้วถ้าเราปรับนิดนึงก็คือ volleyball
ใช่ มีตัว V
Volleyball volleyball
V นิดเดียว volleyball ชอบเล่น
volleyball มีนี่
มินิ
volleyball ชอบตบ
อ่า
I like to play volley ชอบตบนะฮะ
ชอบตก
ตอนเด็กโอ้โหแบบวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยสตรีเหล็กต้องมารู้จักปะ
ตีเหล็ก ใช่เลย
หัวเกรียนอย่างเงี้ยแล้ว
นี่ผมมีคำถามครับถ้าสมมติว่าไปกินข้าวอย่างเงี้ย
Yes.
เสร็จแล้วเราต้องเรียกเก็บเงิน ของอังกฤษที่ผมพอเข้าใจมานะ คือว่าเขาแค่เรียกคำว่า bill
Bill, please.
แค่นี้แต่คนไทยเรียกรวมกันว่าเช็คบิล
Bill, please.
ถูก นี่ก็คำ
อ่
ทำไม
ศัพท์เหมือน
า
ฮะ
กัน
น่าจะมาจากที่อเมริกาพูดว่าเช็คไงเราพูดเช็ค check please check
และอังกฤษเป็น
เช็ค
please อังกฤษก็
อังกฤษเป็น bill please แต่พอเป็นเรา
bill please คนไทย
เช็คบิล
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 เราเป็น check bill please หนูเข้าใจไหม
คือเช็คเช็คเช็คโดยเช็คโดยปกตินี่ก็คือการเรียกเก็บเงินแล้วเรียบร้อย
อ่า
ถูก
บิลก็คือเรียกเก็บเงินเหมือนกัน
เรียกกับเงินแล้วแต่เรา
อ่า
ใช่
เราต้องรวมเราเก๋
เช็คบิลแต่ไม่ได้เช็คบิลเช็คบิล
บิลด้วย
บิลก็คืออ้าวเก็บเงินกับเก็บเงิน
เช็คบิล อ่าเรา
ถูก
เช็คบิล
เป็นคนรอบคอบไง
ไม่ไม่ไม่คือจริงๆแล้วเราเรามีความน่ารักของภาษาไทยเพราะว่าบางทีเราแบบชอบมีคำฟุ่มเฟือยชอบแบบว่าพูดเยอะๆอ่ะพี่ว่านะแล้วนี่เป็นการรวมกันของสองภาษาแหละ
ไม่เป็นไรน่ารักดีฮะน่ารักดี
แต่ว่าถ้า if you go to England, you can just say you can just say "Bill, please."
Bill please.
อืม
ถามหน่อยครับ เพราะว่าไม่เคยไปอังกฤษถ้าดำไปยุโรปนะฮะไปลอนดอนแล้วถามว่า
Yes.
check please
Check please.
เข้าใจ
ได้ไหมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจหมด
เข้าใจเหมือน
โอเคโอเค
เข้าใจหมด
กัน
โอเค
เพราะว่า Americans, no, seriously, Americans คนอเมริกันเนี่ย go to England a lot.
โอเค
อ่ะถ้าสมมติ ว่า
Hello, come on.
สมมติว่าคนไทยไปกินฟาสต์ฟู้ดที่อังกฤษ แล้วก็เรียก check bill please เข้าใจไหม
อ๋อถ้าเป็นเช็คบิลเลยเหรอ I think they might
ถ้าพี่ว่าเข้าใจแหละ
Maybe
they might be able to guess.
เพราะว่าเขาเข้าใจจากสถานการณ์นะฮะอยู่นะครับก็
แต่อันที่ฟังยากมาก คือบิล
check bill
คุณต้องปรับเป็น bill ฟังค่ะ
Bill
bill
เอาหน้าเบอร์ไปค่ะ
Bill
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 bill bill
bill bill
ไม่บินไม่นั่นบิน
bill
นั่นบินนี่ bill
นั่นบิล fry check fry
Bill
bill
อยู่ที่ลอลิงนะฮะลอลิงของไทยมันจะไม่โดนที่ฟันนะฮะแต่ของ
อืม
Bill
อังกฤษนะฮะมันจะแบบโดนที่ฟันนิด
bill
เอาลิ้นขึ้นไปท่องเอาลิ้นขึ้นไป
นึงนะเป็น bill
เอาลิ้นขึ้นไป bill
นะ bill ไม่ต้องแบบ
Bill please.
bell นะฮะไม่ไม่ต้องนะอย่างนี้
น่ากลัวนะน่ากลัว อันนี้มีปัญหามาก ๆ เลย วะนิลา
วานิลาวานิลา
วานิลา
ไปอเมริกานะครับ uh, Can I get some vanilla ice cream ฮะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เด็กเสิร์ฟแบบ uh,
The
ปรับเลย ค่ะอดัม
one more time please.
Come on, what is it?
Vanilla
Vanilla vanilla
vanilla
Vanilla.
Vanilla Vanilla
vanilla ice cream vanilla ice cream มาสั่ง
ice cream
vanilla ไอติมกับอดัมนะครับ What can I do for you today, young man?
uh I I I have some เอ้ยไม่ใช่
I have some
ได้ได้ Can I have some?
อ่ะ อ่ะ Can I have some
ซึม
<laughs> ธรรมชาติ Can I have some?
ดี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 
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
Can I have some vanilla Can I have some vanilla ice cream?
น่ารักดี
Yeah.
Yes, you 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 can have some.
See?
Now, uh, would you like would two?
Two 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 two
Would you like some chocolate on that?
No chocolate.
เออเอาชุกเลตด้วยนะชุกเลต
โอเค นี่เห็นไหมดูนะเด็กๆเราอยู่กันมา ห้าสิบ episode แล้วและในที่สุด
ถูกต้อง
finally เค เค ภาษาอังกฤษดีขึ้นแล้ว
level up level up ค่ะตีดิงตีดิง
สุดยอดนะฮะ
To be fry.
Yes.
ดีมาก
แต่ว่าก็ยังต้องต้องเรียนรู้อีกเยอะ
<laughs>
เป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ นะคะ So that's it, that's all for today. We have to say goodbye now. It's been twenty minutes. อยากจะบอกนิดนึงแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเด็กคะเราเรียนไปแล้วก็เอาความ ความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
enjoy you know try to enjoy the language สนุกกับมันให้ได้มากที่สุดลองดูแล้วคุณจะเห็นนะว่า
อืม
คุณเก่งได้แน่นอน You can be good at English, okay? So we have to say goodbye now. Alright, thank you so much for watching our show. Don't forget to like and don't forget to share our clip นะฮะก็อย่าลืมแชร์ด้วยแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะถ้าอยากจะมาติดตามพี่ลูกกอล์ฟกับพี่อดัมเนาะก็
หยุด
จะมาติดตามพี่ลูกกอล์ฟกับพี่อดัมนะคะ ถ้าเป็นพี่ลูกกอล์ฟมาที่ ไอ จี แล้วกันนะคะตื้อดึงแค่ลูกกอล์ฟ แอล จี ส่วนอดัมนะคะไปที่อะไร
w w w dot ajarn adam dot t v.
บี
Yeah, okay.
แต่ถ้าตามถ้าจะตาม เค เค ก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนอะเนาะ
ฮะ
นี่ลาแล้วนะคะแบบไทยสวยงาม
ลาแล้วลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ลูกกอล์ฟเจ้าของสถาบัน English ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท english ดอท คอม และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project
If you like
พูด ได้
Don't don't forget to subscribe แค่เนี้ย
Don't forget to subscribe.
อื
If you like our
ม
ชัด
show แค่นี้ ละ
If you like our show,
แค่นี้เลย
Don't forget to subscribe.
โอเคพูดไปเลย one two three go.
If you like this show,
Don't forget.
don't forget to subscribe my channel. In yeah, thank you, thank you very much, thank you really, thank a lot, thank you, thank you, thank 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 you, thank you, thank you, okay, thank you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 .
Oh, yeah. Oh, thank you.
Goodbye.
Okay.
And have safe. Goodbye, goodbye. Now, bye.
Okay.
Bye.
พูดได้นะ
Thank you, thank you, thank you.
พูดดี ขึ้นดูดี
Okay, thank you. Give me five.
Oh.
Give me five.
ไป
Give me five.
On the side, on the side.
On the side.
Down below.